各位亲爱的观众朋友们，大家好，我是电视台主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อะไรก็ไม่รู้นะฮะชื่อจะขึ้นตรงนี้นะครับถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรขอบพระคุณที่รับชมนะฮะผมครูพี่ป๊อปณัฐพงษ์นำสิริกุลนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยผมสอน verb ง่ายๆนะฮะถ้าหากว่าใครที่ติดตามรายการของผมมาโดยตลอดนะครับก็จะทราบว่า กินคือ吃ใช่ไหม吃นะ吃เจี๊ยเนี่ยเจี๊ยดื่มแล้วฮะ喝喝นะฮะ吃喝คนจีนเนี่ยมักจะพูดอยู่吃喝玩乐吃喝玩乐คืออะไรฮะคนไทยก็จะพูดว่า กินกินนอนนอนเที่ยวเที่ยวเล่นเล่นนะครับวันวันไม่ทำอะไร只知道吃喝玩乐是吧你นะฮะรู้แต่เรื่อง吃喝玩乐ใช่ไหมนะฮะเรารู้เรื่องกินเรื่องดื่มแล้วใช่ไหมฮะเอ้าก็เนี่ยมันเรื่องจำเป็นในชีวิตเราอะ ถ้าทำได้แค่นี้ก็พอแล้ว นะฮะ คำว่าหวานเนี่ย คือเล่น นะฮะพูดตามผมนะครับหวาน รู้สึกว่าลิ้นพันกันใช่ไหมล่ะฮะ <laughs> งั้นไม่ต้องม้วนลิ้นไปไงพูดแค่หวันก็พอโอเคป่ะหวันหวันแบบไหนหวันแบบไต้หวันไปเลยหวันแบบนี้ก็ได้ อ่ะ ผมให้หวันแบบนี้เลยนี่อนุโลมให้หวัน ง่ายไหม ง่ายนะครับแต่ถ้าหวันแบบครูพี่ป๊อปอะฮะหวันแบบไหน หวันแบบ มีตัว เสียง R เข้าไป นะคือให้ ม้วนลิ้นขึ้นไป นะ อ่ะดูนะหวันยังไงหวันยังไงหวันยังไง หวันเสร็จปุ๊บม้วนลิ้นตามเข้าไป จะได้กลายเป็นอะไรฮะหวัน พูดใหม่หวัน นั่นแหละพูดตามผมหวัน ถูกต้อง นะถ้าหากว่าน้องๆสามารถที่จะออกเสียงได้แบบนี้แล้วก็โอ้โหผมรับรองนะครับ คนจีนจะต้องตกกระใจว่าโอ้โห นี่สำเนียงนี่ถือว่าเปียวหรุนมากนะครับเปียวหรุนนี่คืออะไร คือมาตรฐานมากนะครับนะฮะเพราะว่าเป็นสำเนียงแบบคนเหนือนะครับเอาล่ะกินคือ吃ดื่มคือ喝นะ แล้วเที่ยวเล่นนะหวานถูกต้องครับเวลาผมแปลเนี่ยนะฮะผมแปลตัวนี้เนี่ยนะครับแปลว่า เที่ยว หรือ เล่นไปเลย คืออะไรครับ เที่ยวเล่น โอเคอ่ะ ทีนี้นี่นะ ไปเที่ยวหรือไปเล่น นะผมจะสอนคำศัพท์ให้อีกคำหนึ่ง คำว่าไป นะฮะ ไป ไป ไปตัวนี้นะครับ จะออกเสียงว่าพูดตามผมนะครับ ชี่ อีกรอบนะฮะชี่ คนไทยออกเสียงได้แน่นอนคือเสียงชอช้างธรรมดา นะครับแล้วก็เติมวอแหวนเข้าไป นะฮะแล้วก็เติมสระอีเข้าไป ชี่ ถูกหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ไหมเอกหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ทำไมโทจะเป็นชี่เอ๊ะใหม่นะชี่ ชอช้างก่อนแล้วก็วี่ชี่นะ ไปไหนอะ ไปเล่น ไปเที่ยว 去玩啊แปลว่าอะไรอ่ะ ไปเที่ยวไง ไปเล่นเนี่ย ไปไหนอีก ไปกิน นะคุณมีเด็กอยู่ที่บ้าน นะฮะแล้วหรือเราเป็นเด็กอ่ะแล้วพ่อแม่ชอบไล่เราอ่ะไล่เราไปทำอะไรฮะ ชื่อหวานอ่ะ ไปเล่นไป พ่อแม่ไม่ชอบอนุญาตให้เราไปเล่นเลยเขาคงจะไม่พูดแบบนี้ แต่ชอบไล่เราไปทำอะไรฮะ ไปกินกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเล่นนะ你去吃吧你去吃คืออะไรฮะ你คือเธอ去คือไป吃คือกินเธอไปกิน ใช่ไหมหรือบางทีเนี่ยมียาให้เวลาเราไม่สบายน้องๆไม่สบาย แล้ว ยานี้มันขมมากเลย ต้องดื่ม 喝ใช่ไหม你去喝เธอไปดื่มซะ นี่คืออะไร ทีนี้เนี่ย ไอ้คำว่าชื่อเนี่ยน้องๆจะเติมด้วยอะไรเข้าไปเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ละ ดูนะฮะ ข้างหน้าตัวนี้เนี่ยมักจะเป็นอะไร มักจะต้องเป็น ฉัน นะเป็นเธอเป็นเขาเป็นครูเป็นพ่อเป็นแม่พูดง่ายๆเป็น subject เป็นประธานถูกต้องว่า ใส่เข้าไปนะใครก็ได้เป็นนาย A นาย A หรือนายกเอ้านายกโอเคป่ะ สมมุติว่าเนี่ยชื่อ A ล่ะ A A A นะ A 去吃 A ไปกิน A 去喝 A ไปดื่ม A 去玩 A ไปเที่ยว A ไปเล่น นะฮะแต่ถ้าหากว่า ข้างหลังชื่อตัวนี้ มันเหมือนกับภาษาไทยเลยนะ ชื่อเนี่ยแปลว่าไป นะฮะแล้วผมบวกกับ สถานที่ก็ได้ หรือผมจะไปบวกกับ verb ก็ได้ นะครับ ง่ายๆลักษณะนี้ นะฮะคืออะไรฮะ คุณ หรือผมหรือใครก็ตามไปบวกกับสถานที่เช่น ฉันไป โรงเรียน นะแต่คนไทยไม่ชอบไปโรงเรียนก็ไม่ไปเนาะ ไปทีไรก็ไปสาย ทีนี้ไปไหนดีอะ ไป อยากไปไหนเนี่ยชื่อ ก็บวกกับ ได้ <laughs> ชื่อหวานถ้าหวานจะเป็นด้านล่างไงก็คือไปเที่ยว ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าจะบวกกับสถานที่เนี่ยนะฮะ ไป คนเราชอบไปไหนนะ ไปสถานที่ เอา ง่ายๆแล้วกันนะ เพราะช่วงนี้ โรงเรียนปิดเราก็ไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนด้วยเพราะว่าเรา เรียนออนไลน์ได้ นะครับ ไปที่ ร้านกาแฟดีกว่า ดีไหม ดูแบบ เท่อะ hip hip นะฮะวัยรุ่นเขาไปกันนะฮะ ร้านกาแฟเนี่ยนะครับ กาแฟเรียกว่าอะไรนะ เยี่ยมเลยเอาใหม่นะครับกาแฟคาเฟอีนใช่ไหมคนจีนเรียกว่าอะไรนะ คาเฟ่แจ๋วเลยทีนี้ดูนะครับ คำว่าร้านกาแฟเนี่ยนะ คนจีนนะครับ จะ เรียกว่า แตนแตน มันจะเริ่ม ซับซ้อน แต่ว่าเล็กน้อย ไม่มากเลยนะ คือผมจะสอนคำว่าร้านให้ฟังก่อน ถ้ารู้จักคำนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณจะไปร้านอะไรก็ได้ นะฮะ คำว่าร้านเนี่ยนะครับ ภาษาจีนจะเรียกว่า เตี้ยนพูดตามผมครับเตี้ยน เอาใหม่ เตี้ยน อีกรอบหนึ่งฮะหลายคนยังไม่ยอมพูดนะครับผมเห็นนะครับพูดสิครับ เตี้ยน อีกรอบนะฮะ เตี้ยนดีมากครับ การสร้างคำในภาษาจีนเนี่ยนะ จะสลับที่ กับในภาษาไทย สมมุติถ้าผมบอกว่า ร้าน กาแฟ นะฮะ ในภาษาจีนเนี่ยเราจะเชื่ออย่างนี้ครับว่า คำหลัก ให้เอาไว้ข้างหลัง คำขยายเนี่ย ให้เอาไว้ข้างหน้า พอเข้าใจไหม ผมพูดถึงร้านกาแฟเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าร้านกาแฟเนี่ย เราพูดถึงร้านหรือพูดถึงกาแฟ เราพูดถึงอะไรเป็นหลักครับ ร้านถูกต้องไหมฮะ ร้านเนี่ยเป็นหลัก ส่วนกาแฟเนี่ยเป็นคำที่ขยายไง เพื่อที่อะไรฮะ มาขยายคำว่าร้านให้เรารู้ว่า ไอเนี่ยเป็นร้านอะไร นะครับ ถ้าหากว่าเป็น ร้าน อาหาร ร้านข้าว นะ เวลาเราบอกว่าเราไปเนี่ยเราไปข้าวหรือไปร้านข้าว เราไปร้านข้าวถูกไหมฮะ ร้านเนี่ย เป็นคำหลัก ข้าวเนี่ยมาขยายให้รู้ว่าอ๋อ เนี่ย มันไม่ใช่ร้านกาแฟนะ มันเป็นร้านอาหารร้านข้าว นะครับ ที่เมืองจีนเนี่ยนะฮะ นอกจากจะมีร้านกาแฟร้านข้าวแล้วเนี่ย ก็มีร้านชาด้วย คุณไปชาไหมไม่ใช่นะคนอะไรจะไปชาไม่ใช่นะฮะไปไหนฮะไปร้านอะไรฮะ ร้าน ชา นะครับเพราะฉะนั้นการสร้างคำตัวนี้เนี่ยนะฮะ เราจะต้อง เอา คำขยายมาวางไว้ด้านหน้า นะ ถ้าหากว่าติดตามรายการของเรามาโดยตลอดเราจะทราบว่า กาแฟเรียกว่าอะไรนะครับ คาเฟ่อีกรอบนะฮะ คาเฟ่ นะครับ ถ้าหากว่าไป อาหารนะข้าวอ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้าว โอ้โห ขนาดผู้บริหารยังตอบได้เลยอ่ะ นะฮะประธานโครงการยังตอบได้เลยอ่ะ พี่ๆตากล้องก็ตอบได้อ่ะ ทีมงานเราตอบได้อ่ะ น้องๆก็ต้องรู้แล้วนะฮะ ข้าวนี่เรียกว่าอะไรครับ ฟัน ใช่ไหมเอาล่ะทีนี้ผมใส่คำว่าฟันเข้าไปน้องๆที่มีกระดาษนะฮะทดลงไปเลยนะครับ เราเรียนคำว่ากาแฟเราเรียนคำว่า ข้าวใช่ไหม แล้วเราก็จะมีคำว่าชาชาเรียกว่าอะไรนะฮะ เอาใหม่ดิชาเรียกว่าอะไรนะ ชาใช่ไหมจะม้วนลิ้นไม่ม้วนลิ้นก็เรื่องของคุณนะฮะถ้าม้วนก็เพราะหน่อย ถ้าไม่ม้วนก็สำเนียงไทยหน่อยรู้เรื่องเหมือนกัน นะครับ กาแฟ อาหาร ชา มีร้านอะไรอยากจะไปอีกอะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าดูนะฮะ มีคนเสนอเข้ามานะครับว่าร้านเสื้อผ้า สาวๆชอบไป นะครับร้านเสื้อผ้า เราก็ต้องรู้จักคำว่าเสื้อผ้าก่อนซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะเสื้อผ้านี่นะครับผมเขียนให้ตรงนี้ก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่า เวลาที่เอาไปผสมเนี่ยนะครับ จะผสมอย่างไร เราเรียนกันแบบเพลินๆนะฮะ เบื่อก็ปิดครับปิดได้เลยนะแต่อย่าลืมกลับมาดูใหม่นะฮะ ถ้าเวลาเกินตากล้องก็ตัดได้เลยนะฮะแต่อย่าลืมเอามาต่อนะฮะไม่ใช่ตัดแล้วตัดเลยนะเฮ้ยนะฮะโอเค เสื้อผ้าเป็นคำศัพท์เสริมแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะรู้ นะฮะเสื้อผ้าเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าฟังผมให้ดีนะฮะแล้วก็ออกเสียงตามไปเลยก็จะได้ทันทีเลย อี เอาพูดสิงงผมไม่ได้เรอนะฮะ ออกเสียงตามผมเลยนะ อีเอาพูดเลยฮะอี นะฮะ ขอเติมอีกนิดนึง ยีฟุ ถูกต้องเอาใหม่นะครับยีฟุ ผมพยายามจะออกเสียงช้าๆชัดๆนะครับเวลาถึงไปพูดเร็วๆก็พูดยีฟุนั่นเองยีฟุเนี่ยแปลว่า เสื้อผ้า อี ฟุ ยีฟุ เห็นไหมตัวนี้แปลว่าเสื้อผ้าเอ้าก็คนไทยยังพูดได้สองพยางค์เลยนี่หว่า ถูกป่ะคนไทยก็พูดเสื้อผ้าคนจีนเรียกยีฟุ นะครับ เรียกว่าอะไรนะลืมไปละเสื้อผ้าเรียกว่าอะไรนะ ดีมากดีมากดีมาก นะครับ ทีนี้คำว่าร้านเรียกว่าอะไรนะร้าน ร้าน เอาเตี้ยนธรรมดาเตี้ยนเตี้ยนเตี้ยนนะเตี้ยนนี่คือร้านใช่ไหม ทีนี้เนี่ย เวลาเราบอกว่าเราไปเนี่ย เราไปเสื้อผ้า มีความหมายไหมไปเสื้อผ้าไม่มีอ่ะประโยคนี้ผิดนะ ไปร้านเสื้อผ้าอย่างนี้ถูกไหม ถูก ร้านเรียกว่า เตี้ยน นะครับการที่เราไปร้านเนี่ยนะฮะ เราคำไหนเป็นหลักครับ เตี้ยนเป็นหลัก ถูกต้องไหม คำขยายคือบอกให้รู้ว่านี่คือร้านอะไร นะฮะเราก็เลยเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้าเพื่อให้รู้ว่าอ๋อ เนี่ยมันเป็น ร้านเสื้อผ้ายี่ฟุเตียน เข้าใจยัง นะครับ เวลาเราไปเนี่ยนะฮะดูให้ดีนะครับ ทีมงานอาจจะไปทำกราฟิกที่สวยงามกว่านี้นะฮะ <laughs> แต่ผมเชื่อว่าต่อให้ไม่ทำนี่ก็เข้าใจ นะเพราะว่า ลายมือผมสวย นะครับคุณดูนะฮะ เวลาคุณไปเนี่ย คุณไปไหน นะครับ คุณไม่ได้ไปเสื้อผ้าไปกาแฟไปข้าวไปชาไม่ใช่ คุณไปไหน คุณไป เตียน ถูกต้องป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ชี่ บอกไป ฮะ ชี่ ร้านเสื้อผ้า ชี่ 衣服店 ไปร้านกาแฟชี่ คาเฟ่เตียน ไป ร้านอาหารชี่ 饭店 ไปร้านชา ชี่茶店 แค่นี้เอง นะฮะคำว่าฟั่นเตียนเนี่ย ที่แปลว่าร้านอาหารเนี่ยนะครับ ในภาษาจีนเนี่ยคำว่าฟั่นเตี้ยนเนี่ยยังแปลว่าโรงแรมก็ได้อีกด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า จะพาผู้หญิงไปที่ร้านอาหารเนี่ยก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเวลาจะพาไปฟั่นเตี้ยนเนี่ยนะฮะต้องดูให้ดีว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นโรงแรมกันแน่เพราะว่าแปลได้2อย่างนะครับสมัยก่อนเวลาที่คนจีนไปที่โรงเตี๊ยมเนี่ย คือโรงแรมที่พักเนี่ยก็จะต้องมีขายอาหารเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเพราะว่าคนจีนเนี่ยขาดเรื่องกินไม่ได้เลยนะครับสุภาษิตจีนเขาบอกว่าหมินอีสือเหวยเทียนนั่นหมายความว่าโอ้อาหารนี่คือพระเจ้านี่เป็นคำพูดโบราณของคนจีนอยู่แล้ว นะฮะ ผมจะขออนุญาตสรุปเลยนะครับ ว่าในการสร้างประโยคเนี่ยนะฮะเอาแค่ประธานนะประธานคือใครครับประธานก็คือ ฉันกับเธอเนี่ยนะฮะตอนนี้รู้แค่2คนก็พอนะฮะ ฉันคืออะไรครับ โห เธอคือ นี่ แค่นั้น นะฮะ verb นะตอนนี้เรารู้จักแค่ ไปกินดื่ม นะครับไปคืออะไรครับ ชี่ นะ พูดไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะคล่อง ชี่ นะฮะ คนจีนแต้จิ๋วเรียกว่าชิวชิวคืออะไรเราอย่าไปเวลาไปออกเสียงเนี่ยอย่าไปใช้ไล่ใครนะ ชี่นี่แปลว่าอะไร ไปไปนะเอาไว้ไล่แมลงสาบอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าออกเสียงให้เพราะๆเนี่ย ก็ได้นะ ชี่ ไม่ใช่ชี่อันนี้จะเป็นไล่นะไป นะ กินนะฮะกิน吃ถูกไหมดื่มอะฮะ喝ไปกิน ไปกิน ก็มาต่อกันสิ去吃ถูกไหม ไปกินข้าว去吃饭เนี่ย ไปดื่มกาแฟ去喝咖啡น่า ง่ายมากส่วนสถานที่เนี่ย อันนี้เนี่ยต้องตั้งสตินิดหนึ่ง เพราะว่า มันจะมีเรื่องของการสร้างคำขึ้นมาเพราะคำว่าร้านกาแฟเนี่ยมันเกิดจากร้าน บวกกับกาแฟ นะครับร้านเสื้อผ้าก็เกิดจากร้านไปบวกกับคำว่าเสื้อผ้า นะซึ่งคำหลักเนี่ยนะฮะ จะอยู่ข้างหลังเสมอ คำขยายเนี่ยจะถูกวางไว้ด้านหน้า นะครับถ้าหากว่าเรารู้คำศัพท์หมดเนี่ยเราก็จะสามารถเอามาวางไว้ด้วยกันได้เช่นสมมติผมยกตัวอย่างเลยนะ ร้านกาแฟคาเฟ่เตี้ยน ร้านข้าวฟั่นเตี้ยนโรงแรมก็ได้ ร้านเสื้อผ้า ยี่ฝูใช่ไหมร้านเสื้อผ้าจึงเรียกว่า ยี่ฝูเตี้ยนยอดเยี่ยม นะ ร้านชา ฉาเตี้ยน นะฮะพอเราคิดตามคิดตามคิดไปเรื่อยๆมันก็จะคล่องขึ้นมาเอง นะฮะ ร้าน นวด เมืองไทยนี่ร้านนวดเยอะนะนวดแบบปกตินะฮะธรรมดานะครับไม่ต้องนวดพิเศษนะฮะ ร้านนวดเนี่ยนะฮะ นวดเตี้ยน นึกออกไหม ร้านอะไรอ่ะ ร้านจักรยานจักรยานเตี้ยน ร้านขายปลาปลาเตี้ยนก็แค่ เอาคำขยายที่จะบอกว่าเป็นร้านอะไรนี้ไปวางไว้ข้างหน้า เข้าใจไหมฮะ หลายคนบอกเฮ้ยอยากรู้ร้านนวดเรียกว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยเราเนี่ยเปิดร้านบริการเกี่ยวกับธุรกิจนวดเนี่ยเราต้องการจะเรียกคนจีนเข้ามานะฮะคนจีนที่ชอบนวดนวดไทย เขาเรียกว่า อันหมัว อันหมัว อันเนี่ยนะฮะแปลว่าอะไรรู้ไหม อันนี่แปลว่ากด นะเวลานวดเนี่ยมันต้องอะไร กดถูกต้องไหม ใช้กับอะไรได้อีกอ่ะ เวลาคุณอั้นเนี่ย นะ จำไว้ว่าเวลาคุณอั้นเนี่ยจะอั้น อั้นอัดอั้น มันคือการ กดเอาไว้ ถูกต้องไหม มันคือการกดเอาไว้ดันเอาไว้ไม่ให้มันออกมา ก็คล้ายๆกับภาษาไทยมีนัยยะอยู่เช่น ขึ้นลิฟต์ มีปุ่มใช่ไหมเจอปุ่มต้องทำยังไงฮะ อั้นสิ ถูกไหม อัน นะเจอปุ่มต้องอัน เจออะไรอ่ะ ยกตัวอย่างแค่ปุ่มก็แล้ว นะฮะอะไรที่มันกดได้ก็กดซะอั้นเข้าไป นะฮะ พูดถึงไหนอั้นหมู นะอั้นหมูเตี้ยนหมูนี่ก็คือนวดนวดคลึงคลึงนะฮะอั้นหมูเตี้ยนคือร้านนวดนะฮะทีนี้สรุปเลยนะประธานเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฉัน เป็นเธอนะฮะจะเป็นโหวหรือจะเป็นหนีก็แล้วแต่นะครับไปไหนนะครับสถานที่บวกเข้าไปร้านเสื้อผ้า我去衣服店我去咖啡店คือร้านกาแฟ我去茶店ร้านชานะครับ我去按摩店ทำไมจะต้องรื่นเริง 按摩店คืออะไรร้านนวด เข้าไหนเองนะฮะอยากไปไหนทีนี้ไปได้แล้ว ถามมาตั้งคำถามได้ไหม ตั้งคำถามได้ไหมว่าไปไหมอยากจะไปไหม นะ ไปกับไปด้วยกันไหมนะไหมคืออะไรครับ เยี่ยมนะน้องๆเริ่มตอบตามผมแล้ว นะฮะมาถูกต้องไหม ไปไหมเธอไปเปล่า นะทำไมต้องหาเรื่องด้วยอ่ะคุณใหม่ คุณจะไปไหมครับนะมันก็เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับสำเนียง你去吗你去吗ถ้าคุณเป็นพนักงานบริการคุณต้องถามแบบสุภาพเรียบร้อยใช่ไหม你去吗คุณไปไหมนะครับถามแบบนักเลง你去吗แล้วแต่ แล้วทีนี้ ใส่สถานที่ลงไปสิครับนี่เหมือนภาษาไทยเลยนะฮะ คุณไป ร้านกาแฟไหม你去咖啡店吗เหมือนถามไงชีวิตปกติอ่ะ คือผมจะไปร้านกาแฟ我要去咖啡店你去吗你去咖啡店吗นะผมจะไปนวด你去按摩店吗ผู้หญิงบอกว่า ฉันน่ะจะไปร้านเสื้อผ้า我去衣服店คุณไปไหม你去吗我不去นะผมไม่ไปหรอกร้านเสื้อผ้าเนี่ยจะไปทำไมนะครับแล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วด้วยนะฮะ พบกันใหม่นะครับ ครั้งหน้าไม่รู้ครั้งไหน น่าจะเป็น วันพรุ่งนี้เลยก็แล้วกันนะฮะเรียนมันทุกวันยิ่งเรียนยิ่งเก่งแต่สุดท้ายนะครับย้ำไว้นะฮะจะเก่งได้อย่างไรต้อง จดจำ ต้องพูด นะฮะถ้าไม่พูด พูดไม่ได้นะครับ今天的节目到此结束，再见。สวัสดีครับ。